สิว่าหยังเดี๋ยวนี้
ฮะ
เธอสิเว้าอิหยังนี่
อยากจะบอกว่า ว่า ว่า ว่าอะไรอ่ะ
ว่า
ว่าไม่ได้
ว่าตมก่อนนะ ไปละ
ว่าไม่ <laughs> เป็นแฟนกับเขาไหม
ไอ้บ้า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  เป็นครับ คือเงียบ <laughs> คือเงียบแท้
ฮะ เสียงลงหมดละ เป็นอย่าง
คือว่าคือเงียบแท้ซั้น
หืม
รู้อยู่ว่าเงียบอยู่แนวใด
ก็ยิ้มอยู่ไง เสียเห็นอย่างก็ใช้ยิ้มละ ฮะ โอ้ไปละไปละตอมอละ
<laughs>